เธอเป็นคนดีของฉันเธอเป็นคนเก่งของฉันไม่ใช่ใคร
เยี่ยมปักเสร็จแล้วครับเจอ หลานสุดเท่สุดเก่งของเราสไตล์อ่ะ
จากนี้และเรื่อยไปเธอเป็นตัวจริงของฉัน
เดี๋ยวเจอพี่เห็ดใหญ่พี่กำลังสอน
เธอเป็นคนโปรดของฉันตลอดไป
ไปที่ไหนก็ที่ไหนอ่ะ
ให้รู้และเข้าใจยังรักเธอ
แหม เราก็ไม่ว่าเขานะไม่ถือสาเขาหรอกนะ แต่สไตล์นี่เป็นเด็กเขาเรียกว่า
ถึงเธอจะอยู่ด้วยกัน
ไปแข่งอะไรก็ชนะนะ
จนตาย
ร้องเพลงภาษาอังกฤษได้
ถึงเธอจะไป ให้ไกลจากฉัน
อ่ะพูดอะไรหน่อยสั้นๆอ่ะ
ถึงเธอจะอยู่แบบคนเคยรักกัน
ขออนุญาตลง TikTok
เธอก็อยู่ในใจฉันไม่เคยจะจากกันไปไกล
มันก็ยังไม่พ้นเรื่องของเห็ด โคตรเห็ดนะ เห็ดนะ
ใจยังห่วงและคิดถึงแต่เธอ
เนี่ย ผมไปอ่านประวัติมาแล้ว
จำไม่อุ่นที่ได้รับเมื่อได้เจอ
เมล็ด
เดี๋ยวขอ
เขา
นี่นะ พี่ชายนะต่อเติม ครับเดี๋ยวสไตล์ก็จะเอาเห็ดมาตรงนี้นะฮะ เล่าประวัติเรื่อง เอ่อ ระเบียงสุดเทศ
บอบอบอครับไม่เล่าครับไม่เล่าครับจะเล่าเกี่ยวกับประวัติของเห็ดกับผมนะครับ
อืม
<coughs> เห็ดนี้
โอ้เสียดาย
ได้มีพระศิวะ พระศิวะ
เสียดายนะครับมามืดไปหน่อย
บินมาบนโลก ไปเจอกับพระอินทร์ พระอินทร์ได้บอกว่า ไอ้ปาล์มเช็ดขี่ จากการ เมื่อกี้ผมเล่าผิดเห็ดเนี่ยประวัติมาว่ามีอุลตร้าแมนจากบนฟ้าเนี่ยเมื่อสี่สิบล้านปีที่แล้วบินลงมา
นี่เลี้ยง เลี้ยงตั้งแต่เป็นเบบีนี่
ฟัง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 เบาๆ ได้บินลงมาบนโลกแล้วเขาก็บอกว่า มีอะไรกินไหม ลงมาเรื่อยๆเขาได้ไปเจอ ปลาปลาหนึ่ง อุลตร้าแมนนี่มีทั้งหมด อะจริงจ้าไม่
โอ้โห
ได้
หลานผม
มา
สุดยอดเลยนะเป็นลูกของกับแม่พึ่งนะ
ประธาน
อ่า
เมล็ดวิเศษ
องค์กรเพิ่มทองครับ
เมล็ดวิเศษนี่วางเอาไว้ได้โยนไปทั่วทั่ว